สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาที่ชื่นชอบและมีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าชาพาตะลอน Channel นะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมา ตกปลาที่ณ คลองเปรมประชากรแห่งนี้นะครับ อยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ หมายนี้ก็เป็นหมายใหม่สำหรับผมนะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับคลองเปรมประชากรแห่งนี้นะครับ มีโอกาสพาน้าๆมา ลองตกดูนะครับ ว่าจะมี แต่มีตัวส่งงานให้น้าหรือเปล่านะครับ เป็นหมายดังในขณะนี้นะครับ ที่ นานาในกลุ่มนักตกปลาโพสต์ไว้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เพื่อนๆนักตกปลามากันเต็มเลยนะครับผม นี่นะครับ ตก เต็มริมสองฝั่งคลองเลยนะครับ ครับก็ ถ้านานาท่านใด สนใจนะครับ ผมจะปักหมุดพิกัดหมายไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม กดเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ส่วนสูตรเหยื่อที่ใช้นะครับ เหยื่อตกปลาคันพุ่งนะครับผมก็เช่นเคยนะครับ เป็นสูตรสำเร็จนะครับผสมน้ำตกได้เลยนะครับ ถ้านานาท่านใดสนใจ ที่จะนำไปใช้นะครับ ผมก็ได้ลง วิธีผสมเหยื่อไว้นะครับ ใน EP 7 ช่องน้าชาพาตะลอน Channel นะครับ เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ลิงก์ผสมเหยื่อนะครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด 7 คันนะครับ เบ็ดก็ลงเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ลงเบ็ดประมาณ7 โมงนะครับ ก็ฝากตามลุ้นตามเชียร์ด้วยนะครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวส่งงานให้น้าได้รับชมกันมากน้อยเพียงใดนะครับผม ขออภัยเรื่องเสียงรถนะครับ เพราะว่าติดถนนใหญ่นะครับ รถวิ่งไปวิ่งมาเสียงออกจะดังนิดนึงนะครับ ก็ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครับ เราไปลุยกันเลยนะครับ กับภารกิจตามหานางฟ้าคลองเปรมแห่งนี้นะครับ ว่าแต้มแรกวันนี้ของเราจะเป็นปลาอะไรนะครับ ครับไปลุยกันเลยครับ เอาละครับนะแต้มแรกปลากิน ลุ้นกันเลยครับปลาอะไร ครับมาแล้วครับ อันนี้แต้มแรกนะครับ ครับ ปลานิลแต้มแรกมาแล้วครับผม ลงเบ็ดได้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มันมานะครับ ลุ้นต่อไปนะครับ ครับปลากินแล้วครับผม ที่สองมาแล้ว ครับ อันนี้แต้มที่สองไซส์สวยๆนะครับผม นี่นะครับ ลุ้นต่อไปนะครับผม หมายดังครับวันนี้มาคลองเปรมนะครับผมหมายดังครับ ครับแต้มที่ 3ครับนะ ปลานิลไซส์สวยๆครับ ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ตอนวัดเลยไม่เห็นครับ ปลาเข้าเรื่อยๆครับผม แดดออกแล้วครับ ก็ลุ้นต่อไปนะครับ ปลาดึงครับ เอาละครับปลานิลไซส์สวยๆหนึ่งแต้มครับผม ครับ ไซส์สวยๆนะครับปลานิล ปลากินครับนะครั้งที่สองนะครับ เราลุ้นกันนะครับเป็นปลาอะไรครับ คิวครับนะ ตกปลาได้หอยครับ ครับผมตกปลาได้หอยที่คลองเปรมนะครับ มันมานครับลุ้นต่อไปครับนะ ครับปลาดึงครับปลาดึงครับ ครับตอนนี้อยู่นะครับ ปลานิลนะครับนะปลานิลครับ ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ ครับนะ มาแล้วครับ ปลานิลคลองเปรมไซส์สวยๆครับ ไซส์สวยเลยนะครับปลานิล มันหมานครับ นี่นะครับ แต่ดอกปลาเริ่มจะเข้าแล้วครับผม ลุ้นต่อไปครับนะ นี่นะครับไซส์สวยครับ ครับ ปลานิลไซส์สวยๆนะครับผม เยี่ยมครับ ลุ้นต่อไปครับ ก็ ลงเบ็ดได้ไปได้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้ปลานิลแต้มสวยๆมา 4 แต้มแล้วนะครับนะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะครับ แดดออกนะครับผม น้ำก็ไหลแรงกว่าเมื่อเช้านะครับ ปลาถือว่ากินห่างครับ แต่กินเรื่อยๆครับ ก็ ไปลุยกันต่อนะครับ มาถึงแล้วนะครับผม มาลุ้นกันครับ <laughs> ไม่อยู่นะครับ วัดไม่ทันครับ หน้าหมายของเราวันนี้นะครับ น้ำค่อนข้างจะไหลแรงนะครับวันนี้ นี่ครับ น้าแกได้ช็อกเกอร์ตัวเบ้อเร่อเลยครับ <laughs> อันนี้คลองเปรมครับ ครับ ครับวันนี้วันหยุดนะครับ เพื่อนนักตกปลามากันเต็มเลยครับ รถจอดยาวเลยนะครับ นู่นนะครับ ของฝั่งคลองเลยนะครับผม ตรงนี้อยู่ระหว่างหน้าประปานะครับ หมายที่ลงวันนี้นะครับผม นี่นะครับ รถจอดสองฝากฝั่งเต็มเลยครับ ก็ปลากินเรื่อยๆครับ กินห่างตัวครับ เพราะน้ำไหลแรงนะครับนะ ก็จอดตรงนี้นะครับ ข้างไหลทางนะครับ นี่ครับ นาแกเก็บเบ็ดย้ายจุดนะครับ ปลาเงียบ ก็กินเรื่อยๆครับ นี่ครับ <laughs> สวัสดีครับนะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับ
ครับผมครับ สวัสดีนะเอ็มด้วยนะครับ ก็มันหมานครับนะ ครับ นี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับผม ครับ นี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับผม น้ำไหลแรงนะครับ น้าแกย้ายไปนะครับ เพราะว่าปลาเริ่มเงียบครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ เดินไปทักทายน้าๆตกปลาด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ลุงแกก็ลงเบ็ดเป็น 10 คันเลยนะครับผม สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับลุง ชื่ออะไรครับ แนะนำ
สุรินทร์ครับ
ครับผม สวัสดีครับลุงสุรินทร์ครับ ก็วันนี้ลุงแกก็มาตกปลาคลองเปรมเหมือนกันนะครับ เงียบเหงาเหลือเกินนะครับ ลุงแกบอก หมายดังนะครับ เมื่อวานวันก่อนเขาได้ไปเยอะนะครับ ช่วงนี้ครับผม เพราะในกลุ่มตกปลา วันนี้คนเยอะนะครับ นักตกปลามากันเต็มเลย โอเคครับ มันหมายครับลุง ครับ ครับก็ไปทักทายน้าๆนักตกปลากันนะครับ นี่นะครับ น้าๆมากันเต็มเลยนะครับ ก็สวัสดีครับน้าๆ เป็นไงบ้างครับ ปลาเข้าไหมครับ
ไม่เข้า
ครับ เงียบครับวันนี้ โอ้ น้าๆนักตกปลามากันเต็มนะครับ เงียบนะครับวันนี้ ครับสวัสดีครับนะครับ ครับนี่ครับ มันหมานครับ นี่ครับนานาตกปลา
ไปแล้วนะ
ครับย้ายจุดแล้วครับ
ผมก็อยู่แล้วนะ
ครับผมครับผม ก็เดี๋ยวนะจะย้ายจุดไปลงข้างๆกันนะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา9 โมงแล้วนะครับผม ก็ได้ปลานิลไซส์สวยมา5แต้มแล้วนะครับ อันนี้นานานั้นน้าเอ็มย้ายออกไปนะครับ แล้วก็มี นานาอีก2ท่านนะครับ นี่นะครับ ย้ายมาลงข้างๆกันนะครับ นะครับ คนเยอะครับวันนี้ ลงเบ็ดใกล้ๆกันนะครับผม ก็ ลุ้นของ เราและของนานาด้วยนะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับผม สองปลาครับใกล้ๆกันนะครับผม ก็จะมีแต้มมีตัวมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ลุ้นต่อไปครับ นานาด้านหลังนะครับแกบอกว่าจุดนี้แกมาลง ปีที่แล้วปลาเข้าดีนะครับผม ช่วงระหว่างเดือนเมษายนนะครับ แกมาแกได้หลายสิบโลนะครับหมายประจำแกนะครับผม วันนี้แกก็ ย้ายมาลงข้างๆกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหยื่อเราจะสู้ เหยื่อของน้าได้หรือเปล่านะครับผมก็ตามลุ้นต่อไปนะครับสู้ๆครับผม มีแต้มมีตัวส่งงานตอนเย็นนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ
ไปลุย
ครับผม เวลาครึ่งวันครับเที่ยงปิดครับ
ดูแล้วลองเที่ยงวันไม่กินก็เตรียมตัวหันหัวกลับเลยแหละบ่อเนี่ยถ้าร้องบ่ายไปแล้วเงียบไม่กินแล้ว ปลาบ่อคลองไง
ครึ่งวันโอ้ยประมาณเที่ยงครับกลับมา
แปลกดีนะเมื่อวานเมื่อบ่ายสองไม่กินเลย2 ชั่วโมงไม่มีสักตัวกลับแล้ว เมื่อวานนี้ก็มาสายแล้วผม คนเต็ม
ตามโพสต์มาวินเลยโพสต์เลย
นะ
มาตามโพสต์ในกลุ่มครับมาวินลงตกโพสต์ลงจุดบอกว่าตกปลา
ไอ้เนอร์นะ
มาวินนะครับมาวินเลย
ลุงวินเหรอ
ครับ
ลุงวิน เหยื่อเขาดีนะน่ะ เหยื่อเขาใช้ได้ เห็นเขาแล้วเขามานั่งนี่แหละ เออวันนี้ก็ได้เยอะ โอเคอยู่ถ้าเขาปล่อยหมดนะกว่าไอ้ตัวขายไม่ปล่อยหมดไอ้ตัวที่เราเองตกนี่มันแบบไงนะ สังเกตทีอะไรเงี้ยนะ ดูเขาพอก็จะสู้มาไหม
ขณะนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะครับผม ปลากินเรื่อยๆนะครับกินห่างตัวนะครับเพราะว่าเบ็ดเต็มคลองแล้วครับวันนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่ ก็ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วนะครับนะ ปลาวันนี้ก็กินค่อนข้างห่างตัวนะครับ น้ำไหลแรงด้วยนะครับผม นาข้างหลังก็ห่างตัวครับปลา นานเข้าที่ครับ แล้วก็มีเวลาตกแค่เที่ยงนะครับผมอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็คงต้องเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับผม แล้วก็ตามลุ้นต่อไปครับ ในเวลา1 ชั่วโมงนะครับผม ครับไปลุยกันต่อครับ ก็ ตามมาดูบรรยากาศหน้าหมายนะครับ มองไปทางซ้ายทางขวามีแต่สายเอ็นเต็มคลองนะครับ วันนี้เพื่อนนักตกปลามากันเยอะนะครับผม นี่นะครับ เต็มสองฝั่งคลองนะครับ น้ำก็เริ่มจะไหลแรงแล้วนะครับผม ครับหน้าหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นนาก็ลงกันเต็มนะครับผม เรามีเวลาลุ้นอีก1 ชั่วโมงนะครับ จะมีแต้มมีตัวส่งงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไปลุยกันต่อครับ ครับนะ ปลานิลไซส์สวยๆอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ไม่เห็นตอนวัดเลยนะครับผม ครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม ไซส์สวยๆนะครับปลานิลคลองเปรมครับ มากินห่างตัวครับแต่ก็ไซส์พอได้อยู่นะครับผม ดูต่อไปนะครับผม ครับ ครับ ก็มีน้องๆนักตกปลานะครับมากันเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
น้ำครับ ตั้นครับ
ครับผมนี่นะครับ
กอครับ ปันครับ
ครับ
ครับ
ได้กี่แต้มกี่ตัวแล้วครับวันนี้
ได้3 แต้มครับวันนี้ปล่อยไว้
นะครับ สนับสนุนครับน้องๆนักตกปลาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวติดตามดูใน YouTube ได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดู
ครับ
ดูตัวเองได้เลย
เดี๋ยวรหัสอะไร1 2 3 4 5
เนี่ย นะครับสนับสนุนครับน้องๆนักตกปลา หลบนาๆกันหน่อยครับ นี่นะครับ
สองนะ
โอเคครับ มันมาน้อง ครับผม ก็น้องๆนักตกปลาครับแวะมาถามไถ่นะครับผม ก็น้องๆเขาอยากรู้ชื่อช่องอะไรนะครับ ก็สนับสนุนครับนักตกปลาด้วยกัน ก็โอเคครับนี่นะครับน้องๆนักตกปลามากันเพียบเลยนะครับ ครับเด็กรักในการตกปลานะครับ <laughs> นี่นะครับน้องๆมากันเต็มเลยนะครับตัวน้อยก็มานะครับเนี่ยครับไอตัวน้อยนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่นี่ครับ ครับน้องเกตีอย่าปลอมด้วยนะครับนี่นะครับตรงนี้น้องแกก็ตีหน้าดินอีกหนึ่งคันนะครับมันมาน้องปักได้เปล่านี่ครับ เด็กๆรักในการตกปลาเช่นกันนะครับครับสนุกสนานครับวันนี้ตกปลาเด็กๆเต็มคลองเลยครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็สำหรับการออกหมายตกปลาคลองเปรมวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาแล้วครับต้องกลับทำธุระต่อนะครับผม เก็บเบ็ดเสร็จบ่ายโมงนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับผมปลากินห่างตัวนะครับแต่ก็ไซส์สวยอยู่นะครับก็พอได้ส่งงานให้นาๆได้รับชมกันนะครับผมก็ไปดูผลงานกันนะครับผลงานวันนี้ก็พอได้อยู่นะครับผมครับก็ได้ปลานิลประมาณ1 2 3 4 5 6 7ได้ปลานิล8แต้มนะครับผมปลาตะเพียนอีก2แต้มนะครับนะครับ ส่งงานนะครับผม หมายคลองเปรมนะครับ พอได้กับข้าวอยู่นะครับวันนี้ ได้ปลานิลไซส์สวยครับ 8 แต้มนะครับ ผลงานประมาณนี้นะครับ พามาชมหน้าหมายก่อนกลับนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม รถจอดไหล่ทางตรงนี้นะครับ เพื่อนนักตกปลาก็ยังเต็มอยู่นะครับผม นี่ครับหน้าหมายตรงนี้นะครับ เบ็ดเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เหลือน้าแกยังสู้ต่ออีกคนนึงนะครับ ปลากินครับน้า ปลากิน มาลุ้นกันนะครับ ของน้าเป็นปลาอะไรครับ ปลาดึงครับ วัดแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ หลุดครับ ไม่อยู่ครับ โอเคครับ มันมานะครับนะ ผมกลับแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ น้านักตกปลายังตกอยู่ริมสองฝั่งคลองอยู่นะครับผม นี่ครับ ก็ตรงนี้ตรงข้างหน้าก็เป็นสะพานธรรมศาสตร์นะครับผม สะพานที่จะข้ามไปฝั่งธรรมศาสตร์นะครับ ก็ยังมีน้านักตกปลามา
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้นะครับ สำหรับการออกตกปลาหมายคลองเปรม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบายครับ